ผักชีกระเพรากระเทียมพริกขี้หนู เสร็จแล้วนะครับทัพเพีย น้ำลายจะไหลนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ สูตรอาหารธรรมชาติ เราจะพาไปหาหอย หอยอะไรครับ ดูจัดมา อันนี้คือหอยเสียบนะครับ วันนี้ก็ไปให้พี่เขาขุดมาให้ อยากกินครับ จะสดๆหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ยังเป็นตัวอยู่ครับ เห็นไหมเห็นตัวหอยไหมครับ ถ้าไม่เห็นเราจะหาตัวสดๆให้นะครับ จริงๆแล้วถ้าคนอื่นก็รู้ก็จะกินกับหอยเนี่ยจะแช่กับน้ำปลา เดี๋ยวหาตัวเป็นๆก่อน ตัวเป็นๆอ่ะ เดี๋ยวเราเทดีกว่า กระแป๋ง อันนี้เรียกกระแป๋งใช่ไหมครับ หรือกระป๋องนะครับ แล้วก็จะเทนะครับ อันนี้ก็เราก็สั่งไปแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อุดมสมบูรณ์ครับ อาหารทะเลบ้านเรา อันนี้หอยกระปุกนะครับ แต่มันยังเป็นตัวเล็กอยู่ ก็ยังเป็นตัวเป็นๆนะครับ แต่ถ้ามองเห็นจะดีๆจะมีตัวออกมา เพราะว่าเราเพิ่งขุดตอนเย็น เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะต้องทำอะไรกันต่อ เครื่องปรุง นี่นะครับ ครก อันนี้ก็จะมีผักชีกระเพรากระเทียมพริกขี้หนู นี่ก็จะต้องหักอย่างนี้นะครับ ถ้าทำจริงก็ต้องหักเอาราก จริงก็ใช้มีดนะครับ แต่ผมไม่มีนี่ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็ใส่กระเทียมเข้าไป อันนี้ก็จะใส่เยอะหน่อย แล้วก็ใบกะเพรา ใบกะเพรานี่ใส่ตอนผักนะครับ ไม่ได้ใส่ในนี้ อันนี้ชูให้ดูเฉยๆว่าเป็นใบกะเพรา ทีนี้ต้องเด็ดนะครับ ถ้าไม่เด็ดมันจะไม่ มันจะไม่อร่อย เดี๋ยวเราจะเด็ดให้ดูครับ แค่อันเดียวแล้ว เดี๋ยวอันอื่นจะให้น้องเด็ด เพราะผมไม่เด็ด โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ส่งแล้วครับข่าวอะครับ ภาพไปแล้วครับ ส่งไปแล้วครับในระบบเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ ป่ะ ผัดดีกว่า กระทะของจำเป็นมากเลยครับ ถ้าไม่มีมันก็ผัดไม่ได้ เพราะมันเป็นชิ้นส่วนสำคัญ เสียบปลั๊ก เราก็เปิดนะครับ น้ำมัน ยี่ห้อ ไม่ได้สปอนเซอร์ครับ ไม่บอก เดี๋ยวรอกระทะร้อนหน่อยนะครับ ค่อยใส่ เครื่อง เดี๋ยวรอมันร้อนก่อนนะครับ ถ้าพีไปไหนอ๋อ นี่ ร้อนยังวะ นี่นะครับ ใส่ดูก่อน โอเค ร้อนแล้วนะครับ เราก็ต้องคั่วให้มันนะครับ หอมกลุ่นนะครับ นี่ครับ บาปนะครับ เพราะเขายังไม่ตายเลยนะครับ เนี่ยเราก็ต้องผัดให้หอมๆนะครับ มันก็ต้องผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันหอมๆก่อนค่อยใส่เครื่องปรุง น้ำลายจะไหลนะครับ ครับแล้วก็จะใส่ ซอส
ต่อไป
วอเตอร์บาวน้ำตาลครับ
น้ำตาล water bowl
Yes
ยา
yeah อยู่ฝรั่งมาสองวันครับ ทับศัพท์ตลอด
Speak เพเพ
yeah yeah ผัดไปเรื่อยๆครับให้มันอ้าครับปากมันก็จะอ้าขึ้นมา
Food for Home
แปลว่า
อาหารพื้นบ้าน
เหรอ แปลกไหมแปลกไหม
แปลก
ร้อนครับนี่ แซ่บ ปล่อย ไม่อยากจะบอกว่าแซ่บ จะกินนะครับก็กินง่ายๆก็แค่อย่างนี้แล้วก็ นะครับก็จะรสชาติก็ ถ้าคน ทะเลหรือคน pattaya ก็จะรู้ดีครับรสชาติครับเป็นยังไง เพราะว่ามันจะกินไปมันก็ดูดไป กินไปก็เรื่อยๆก็ดูดไปมันก็จะเผ็ดไปเรื่อยๆเผ็ดปากไปเรื่อยๆครับ มันก็จะกินไปดูดไป
อร่อยไหมครับ
โอ้ไม่อร่อยก็ไม่กินประจำหรอกครับ ถ้าจริงๆแล้วทำก็คล้ายๆกระเพราแหละครับแต่จะเป็น หอยเสียบ หอยเสียบเนี่ยเป็นหอย ที่อยู่ตามชายหาดจะหาได้ทั่วไปครับ เอาลืมรีวิวอยู่ดูดเพลินขอโทษโทษขอโทษขอโทษหิวไหมครับตากล้อง
หิวแล้วครับเห็นกินแล้วหิวแล้วครับ
แหม โอเคโอเคก็เดี๋ยว กินมาแล้ว อุ้ยแม่ หายเลย เนี่ยครับมันจะกินไปอย่างเงี้ยเพลินไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคโอเคมากินกันก่อนครับกินกันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราก็ดูกันเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยบาสใครบอกไม่ผิดวะ
เผ็ดแสบปากก็เนี่ย ยิ่งดูดยิ่งเพลินค่อยคุยกันตอนหมดอ่ะ
อันนี้ชั่วโมงเร่งด่วน
โอ้ย
ถ้ากินในห้องเลยซีดซาดนี่ข้างห้องตกใจเลยนะเนี่ย
แอด นะ โอ้ย แสบ
เผ็ดไหม
นี่ก็ กินไปเรื่อยๆครับดูดเพลินๆก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปตอนตอนหน้าเอาอะไรใหม่ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ ดูก่อน เผ็ด